สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
การพิจารณาคดีของเอริน แพทเทอร์สันในวัย ห้าสิบ ปีของศาลได้เริ่มต้นขึ้นที่เมืองมอร์เวล เมืองเล็กๆในรัฐวิกตอเรีย และคาดว่าจะใช้เวลาพิจารณาคดีนานถึง หก สัปดาห์ โดยเธอนั้นได้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม สาม กระทง และพยายามฆ่า หนึ่ง กระทง จากกรณีการเสิร์ฟเมนูบีฟเวลลิงตันเป็นอาหารกลางวันที่บ้านในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก โดยผู้เสียชีวิตนั้นได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลไม่กี่วัน หลังจากที่ได้รับประทานอาหารมื้อดังกล่าว รวมถึงนายดอนแพทเทอร์สันในวัย เจ็ดสิบ ปี และเกลแพทเทอร์สันในวัย เจ็ดสิบ ปี พ่อและแม่ของอดีตสามีของเธอ และฮีเทอร์วิลกินสัน วัย หกสิบหก ปี ซึ่งเป็นน้าของอดีตสามี โดยแพทเทอร์สันให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา และทีมทนายความของเธอกล่าวว่าเธอมีอาการตื่นตระหนก หลังจากที่เสิร์ฟอาหารที่มีพิษให้กับสมาชิกในครอบครัวที่เธอรักโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยแขกที่มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้นั้น คือนายเอียนวิลกินสัน หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ทั้งนี้ศาลได้รับฟังข้อเท็จจริงว่าอาหารกลางวันซึ่งประกอบไปด้วยเมนูบีฟเวลลิงตัน มันฝรั่งบดและถั่วเขียว มีส่วนประกอบของเห็ดพิษ ทางอัยการจึงได้กล่าวหานางแพทเทอร์สันว่าจงใจวางยาพิษโดยมีเจตนาฆ่า หลังจากที่ได้เชิญแขกมารับประทานอาหารกลางวัน หลังจากนั้นเธอก็แซงทำเป็นว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งพร้อมกับมีการบันทึกการพบเห็นเห็ดพิษไว้ในเว็บไซต์ของนักธรรมชาติวิทยา หลังจากอาหารมื้อกลางวันมื้อดังกล่าวเพียงไม่กี่วัน โดยทางอัยการได้กล่าวหาเธอว่าได้ดำเนินการหลายอย่างเพื่อเป็นการปกปิด โดยเธอนั้นยังได้ไปที่บ่อขยะในท้องถิ่นเพื่อกำจัดเครื่องอบแห้งอาหาร โดยอัยการบอกว่าเธอนั้นได้ใช้ในการเตรียมอาหารที่มีพิษ รวมถึงยังได้รับข้อมูลและแหล่งพยานจากหลายอย่าง จากทางนายไซมอนแพทเทอร์สัน อดีตสามีที่แยกทางกันของนางแพทเทอร์สันอีกด้วย